อะไรอ่ะเขาหินเหล็กไฟ
เขาหินเหล็กไฟ แล้ววันใหม่วันนี้วันที่4แล้ว วันเสาร์ ตั้งแต่วันพุธวันนี้เรามาที่เขาหินเหล็กไฟเขาบอกว่าเป็นจุดชมวิว มุมสูงของ หัวหิน นี่ตรงนี้เลย อ้าวเราอยู่ที่นี่
ใช่ไหม
ใช่อ้าวแล้วจุดชมวิวที่1อ้าวเราเลยมาตอนไหนอ่ะ
ก็เมื่อกี้แสดงว่าที่เอา search ไปมันเป็นจุดชมวิวที่หนึ่ง
ใช่เหรอ
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วกัน
เราอยู่ที่นี่ อันนี้คือลานจอดรถ จุดชมวิวที่2อยู่ไหนอ่ะ เราอยู่ที่นี่ ตรงนี้คือลานจอดรถ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวขึ้นมาดูแล้วกัน
เงียบไหม
เงียบมันไม่มีคนเลยอ่ะทั้งที่วันนี้เป็นวันเสาร์นะ อาจจะเป็นว่าเป็นเสาร์ที่เช้าคนกำลังจะเดินทางเข้ามา
คือมันก็เหมือนกับสวนสาธารณะเนอะ
ใช่
เป็นจุดชมวิวแล้วก็เป็นสวนสาธารณะของคนแถวนี้ด้วย
โอ้โหรัวเลย นั่นจุดชมวิวที่5
ก็คงเป็นมุมใกล้ๆกันแหละเดี๋ยวไปดูกัน
โอ้โห ผู้ใหญ่มีเด็กพาเด็กมาได้ ถ้ามีผู้ใหญ่ก็ ค่อยๆเดินไป ทะเลฝั่งนี้ เห็นเกาะด้วย จุดชมวิวที่5
เมื่อกี้จุดชมวิวที่เท่าไหร่
ไม่
ไม่รู้
บอกป้ายเลย
มั่วๆไปแล้วกัน
นี่จุดชมวิวที่5แต่จุดชมวิวเมื่อกี้เห็นหัวหินแบบ ฝั่งที่จะออกทะเลอะทั้งแผงเลยนะ จุดชมวิวที่5เหมือนจะสูงกว่า
อ๋อไม่ใช่ตรงนี้
อ๋ออยู่ทางนี้ แต่ทางนี้ก็ไปได้
นะเดี๋ยวเราไปเดินดูข้างใน ฮะ ลิงเหรอ <laughs> รู้มันพอมันรู้ว่าเรารู้เนี่ยเงียบเลยนะ ลิงแน่นอนเนี่ยมันเดียกเลยอย่างนี้ ยังไง
ลิงหรือนก
น่าจะลิงเลยนะ แถวนี้มีลิงเยอะ
ใช่
นี่ เดี๋ยวเราเดินไปจุดชมวิว ที่เมื่อกี้ผ่านมา
อ๋อ อืม
โอ้ จุดนี้
เห็นรอบเลย
ดีกว่าจุดที่เดินมาข้างล่างนะจุดนี้แบบเห็นได้แบบ
ใช่
รอบเลยโหน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะนี่
จบแล้วเราจะไปจุดที่6กัน
ไปจุดก็พอนะ
ทางไหน ไปจุดเดียวก็พอแล้วใช่ไหมแล้วเราก็เปลี่ยนที่แล้วใช่ไหม
เออมันก็คุ้นๆคล้ายๆกันแหละ แต่ขึ้นมาเดินเล่นหน่อยก็ดีอากาศดี
วันนี้อากาศดีปกติมันต้องร้อนนะ
แดดก็ไม่มีแล้วเย็นๆด้วยอากาศ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ ก็มันสุดทางตรงนี้แล้วอ่ะ
คือจุดชมวิวที่6เนี่ยไม่มีลานอะไรให้ยืนเลยมันเป็นพื้นที่ธรรมชาติเลย
ใช่
ที่ระว่างผ่านมันนะ
ก็จะเห็นฝั่งนี้ที่เป็นฝั่งภูเขาทั้งหมดเลย
คือ อ่ะนั่นนะฝั่งภูเขา มา แล้วก็เป็นฝั่งทะเล คือจริงๆถ้าไม่ได้อะไรมากเดินมาจุดที่5ก็สวยมากแล้ว
ใช่ ใช่แนะนำว่าเดินไปถึงจุดที่5
ก็พอละ
ก็พอแล้ว
แต่ถ้าใครอยากเดินเล่นมาก็มาจุดที่6ก็ได้
ใช่ วันเนี้ย แดดไม่ร้อนนะแต่มันก็จะทำให้มองเห็นทะเลไม่ชัดอะ
ใช่
ถ้าเกิดวันที่แดดแรงๆอะ น่าจะเห็นทะเลสวยมากเลยแหละ
ใช่ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า เดี๋ยวเจอกันข้างล่าง
โอเคบ๊ายบาย
ระวังนะเก๋มันจะตีกันสองฝั่ง ไปพี่ไปดีกว่าเหมือนลิงจะตีกัน
ใช่ เดี๋ยวลิงตาม <chuckles>
ไม่เป็นไรมีเวลาเดียวเชิญในวันพรุ่งนี้ครับ
ถึงแล้ววันนี้มาไหว้ หลวงปู่ทวดที่วัดห้วยมงคล
ได้มีโอกาสมาร่วมทานอาหารทอดกฐินกันท่านใดมีอาหารมาเสริมเลี้ยงคนมาทอดกฐินชอบทำบุญ
หัวหิน เพิ่งมา
เลี้ยงคนทอดกฐิน
เมื่ออาทิตย์ก่อนนั้นแต่
ก็มาได้เลยนะครับไม่มีมาก็มาร่วมทานอาหารเดี๋ยวมีบูธต่างๆนะครับในวันพรุ่งนี้ครับมาร่วมทอดได้เวลาบ่ายโมง
แมวไม่สบายหนักมาก ก็เลยบอกหลวงพ่อช่วยคุ้มครองแมวหน่อย แล้วก็ มาไหว้หลวงพ่อแล้วถ้าเกิดแมวหายก่อนวันที่มารับแมวกลับกรุงเทพก็จะพาแมวมาไหว้หลวงพ่ออีกทีหนึ่ง
วันอาทิตย์ที่วัดห้วยมงคลครับทอดกฐินเสร็จ นะครับ
<laughs>
<chuckles>
โอเคไปเดี๋ยวไปไหว้
100 รับวัตถุมงคล
พระกัน
ไป
ด้วยร่วมบุญกับวัดห้วยแล้วทอดกฐินใส่บาตรไว้นี่ได้ช่วยวัดเล็กให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง
ไป
ไปเหอะ เดี๋ยว เราไปที่อื่นต่อ เดี๋ยวดูว่าเราจะไปไหนกัน
ใช่
เนาะ
ไปหาข้าวกินก่อนเดี๋ยวถ้าไม่ไปไหนก็อาจจะเข้าไปเยี่ยมแมวเลย
ใช่
ไปคุยกันไว้เจอกัน
ไป โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หัวหิน ก็คือ แมวชื่อทองหยอดป่วย แต่เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังเต็มๆว่าป่วยอะไร แล้วทำไมถึงต้องพามาที่นี่ เดี๋ยวตอนนี้เข้าไปดูก่อน เมื่อวานขอคุณหมอแล้วคุณหมอให้ถ่ายได้
ทองหยอด ทองหยอด
ทองหยอด
ทองหยอด ทองหยอด
ทองหยอด อ๋อ ยังไงคะ โอ้ ตื่นเลย ตื่นเลย มา เดินมาทางนี้ ตื่นอ่ะ หนูถอยหลังไม่เป็นไง ใช่ไหม หนูจะปีนออกมาข้างหน้าอย่างเดียวเนี่ย อู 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 คนเก่ง โอ้ยดีขึ้นตั้งเยอะเลย โอ้ คนเก่ง หายเร็วๆนะ หายให้ได้นะ รู้ไหมจ๊ะ
กินข้าวได้แล้ววันนี้
กินข้าวได้แล้ว หลังจากกินข้าวไม่ได้มาหลายวัน
ตะกะละธรรมดาเป็นแมวที่ตะกะมาก
อ๋อ
โอ้ยตายแล้วงับงับงับ เดี๋ยวก็หายแล้วเนี่ย
โอเค เกาคอดีกว่าเกาคอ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  อยู่ที่ไหน
อยู่ที่หาดเขาตะเกียบแล้วอ่ะเปลี่ยนคน
หาดเขาตาเกียบ
ไป
โอ๊ยอยากนั่งไอ้เนี้ยที่เป็นโซฟาแล้วก็ลากไปแปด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 เนี่ย เออ ชอบมาก อยู่ร้านหมูกระทะอีกแล้ว ไปทริปไหนก็จบด้วยหมูกระทะ
เราพักอยู่ที่ คอนโด
แล้ว บ้านเพียงเพลินป่ะ
บ้านเพียงเพลินมันเดินข้ามถนนมาแล้วก็เข้าซอยมาก็จะถึงหาดเขาตะเกียบแล้ว
ใช่คือ
ก็เดินทะลุมาที่ หาดเขาตะเกียบก็จะมีร้านหมูกระทะ
ใช
อยู่ร้านหนึ่ง
่ใช่อะ
โอเคเดี๋ยวเรามากินกันดูราคาก่อน หมูกระทะก็มีนี่นะ
ชุดเล็กชุดใหญ่ชุดจัมโบ
ตามนี้ ชุดเล็กชุดใหญ่ชุดจัมโบ้แล้วก็หมูจิ้มจุ่มด้วย
้ ใช่ อืม
อันนี้ ชุดจัมโบ้399อันแน่ใหญ่มากเลยถาด
<laughs>
แต่ก็ได้อยู่แหละ
ได้อยู่เรียงมาหนึ่ง layer
ได้อยู่ เพราะว่าหมูกระทะทะเลนี่ถูกกว่าหมูกระทะภูเขานะหมูกระทะภูเขา
ใช่
size mini 500
ใช่
<laughs> แล้วก็มีไอ้นี่มาถาดหนึ่งด้วย โอเคแต่ ปลาหมึกดูสดอยู่นะ
แหมต้องสดแหละ นี่ไงเรือไดหมึกอยู่นี่เลย
แต่นี่เป็นปลาดอลลี่ที่ไม่น่าจะใช่ปลาทะเลนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวรอเตาก่อน
อ่ะ รอเตารอเตา
จุดเตาอยู่นานมาก
<laughs>